สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YokmeawMeawyok Channel โอเค ทุกคนตอนนี้ Queendom เดินทางมาสู่ EP 3 แล้วจ้า ซึ่ง EP 3 เองเนี่ยเป็นการแข่งขันรอบที่ว่าศิลปินกรุ๊ปผู้เข้าแข่งขันหรือที่เราเรียกว่า Queen เนี่ยผู้เข้าแข่งขันทั้ง 6 กรุ๊ปน่ะจะต้องแลกเพลงกันเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่งไม่สามารถแลกเพลงซ้ำได้นะจ๊ะทุกคน ซึ่งใน EP 3 เองเนี่ยก็มีการแสดงการที่แข่งขันปล่อยออกมาเพียงแค่ 3 วงนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่งก็คือกลุ่มหนึ่งก็คืออูจูซอนยอ LOONA แล้วก็ Brave Girls นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่ง 3 กลุ่มแรกก็คือ ไม่ได้แลกเพลงกันเองเลยจ้ะทุกคน ซึ่งอูจูซอนยอเนี่ยเลือกเพลงเลือก cover ของ BBG เนาะซึ่งเอาเพลงของ GFriend มานั่นก็คือเพลงนาบิเลล่านั่นเองนะจ๊ะทุกคน ก็ ตื่นเต้นมากเพราะดิฉันรักทั้งอูจูและ BBG มาก ก็คือเดี๋ยวไปดูกันว่า เมย์จะไม่คาดหวังนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าอูจูซอนยอเนี่ยเขาเรียกอะไร จะแสดงผลงานเพลงนาบิเลล่าออกมาในแบบไหนเนาะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าจ้าทุกคน ตอนนี้คือบอกเลยว่าเพิ่งตื่นแล้วคือแบบมีอาการภูมิแพ้นิดนึงก็คือจะเสียงก็จะอื้อๆนิดนึงนะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยจ้า 1 2 3 ไป สิวขึ้นแล้วเบื่อจัง สตูดิโอไม่ใช่สตูดิโอเดียวกับรอบแรกเนาะ โอ้มีผ้าปิดตา นี่มันไม่ใช่ ฮะ นี่ไม่ใช่นายเบลล่าที่ฉันรู้จัก โอ้มีการเล่น story แม่มดหรอ โอ้ มีใช้เสียงนาฬิกา อุ้ยนาฬิกาทรายยังอยู่ ยังเอานาฬิกาทรายเข้าโชว์ด้วยอ่ะ โอ้ เยอะนึกป่ะ โอ้ อุ้ยมีการเอาผีเสื้อมาด้วย ยืมผีเสื้อจีฟีนมาแน่ๆ โอ้โห เสียงสูงมาก ทำไมหมดเลยเนี่ย อู้ ชุดสวยมาก นี่มานาบิเลล่าเวอร์ชันอูจูซอนยอเลยอะ เหมือนมันไม่ได้ cover อะ ผู้ชมได้ออกสื่อเลยนะคะ อู้ ยอรุมา ยันจองอ่ะ มาแล้วอ๋อ นึกว่าจะเล่น story อ๋อเปลี่ยนเนื้อเพลงด้วย นี่จ้า เซอร์เมนแดนหน่อยเป็นไง โอ้ น้องมีเซฟเข่าด้วย เหมือนเอา story GFriend เข้ามาด้วยป่ะลูกแก้วเปลี่ยนสีอ่ะ เก่งมาก โอ้ my god เก่งมาก อุจูซอนยอคือถ่ายทอดนาบีเลล่าในฉบับแบบ เปลี่ยนไปเลยอะไม่ใช่นาบีเลล่าที่ฉันรู้จักอะนาบีเลล่าที่ฉันรู้จักคือ สดใส แบบ feel ออก summer summer สดใสไปเที่ยวหน้าร้อนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่เลยนี่คือแบบฉีกลุคออกมาเลยฉีกลุคออกมาเลยแล้วคือแบบ มีการใช้ผีเสื้อของจีเฟนเพราะนาบีเลล่าชื่อเพลงเนาะมันเป็นเกี่ยวกับ นาบีเลล่าคือแบบมันของจองมาจากนาบีแบบผีเสื้อใช่ไหมแล้วคือแบบถ้าเห็นมีนาฬิกาด้วยแสดงว่ายังคงเอานาฬิกาจาก EP จากการแข่งขันรอบแรกมาใช้อยู่แล้วก็ตอนจบเหมือนที่แบบ น้ำไม้ลูกแก้วเปลี่ยนสีอ่ะ อูจูอาจจะใช้คอนเซปต์อาจจะเอาคอนเซปต์จีเฟนมาด้วยหรือเปล่าเพราะว่า คอนเซปต์จีเฟนคือจากลูกแก้วสีใสอยู่มันกลายเป็นลูกแก้วหม่นใช่ไหมวะ ถ้าใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะเหมือนในตัวที่เป็นนิทานอะใช่ไหมเออแล้ว ถ้าจะไม่ผิดเออใช่ถ้าจะไม่ผิดจริงๆนะคือลูกแก้วมันจะเปลี่ยนสีเว้ยเพราะว่าโดนครอบงำอะไรแบบนี้เนาะเออแบบ แล้วทุกคนคือเสียง เพิ่งสังเกตว่าเพลงวงตัวเองคือเสียงสูงมากวงที่ตัวเองชอบเสียงสูงมากแต่ละคนอูจูชนอคือแบบ พ่นเสียงกันสุดฤทธิ์คือแบบเรายอนจองอะทุกคนยอนจองเก็บ high note คือแบบสุดจริงๆ oh my god ตบมือให้เลยแบบเยี่ยม ก็ จบแล้วสำหรับอูจูจอนยอก็เดี๋ยวเราจะไปดู LOONA Shake It Shake It Shake It กันดีกว่านะจ๊ะ ไปเลยอ๋อซึ่ง LOONA ก็คือแลกเพลงกับคุณแม่ไฮโอลินเนาะก็ LOONA ก็เพลง Shake มานั่นเองนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าจ้า1 2 3ไป สตูมันดูเล็กไปอ่ะ สตูน่าจะสตูเดียวกับ EP แรกเนาะ ความเป็น musical ดำเนินเรื่องต่างๆมีเสียงกินคนกินข้าว ไม่มีแก้วแดนเซอร์ไม่มีแก้วเราไม่เอาแก้วให้แดนเซอร์ลูก โอ้ยรอจัง อ่ะคนนี้คือพระเอกของเรื่องแน่ๆ บาร์เทนเดอร์น่ารักว่ะ เออหนูหนูกับลูก อ่ะเข้ามาแล้วเข้าเรื่องเข้าเพลงแล้ว เตึ๊ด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  ปั๊บปั๊บปาดะตึ๊ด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  อู้ พี่จินสวยมากเลยอ่ะ Shake it, shake it for me, shake it, shake it for me. โยนแว่นแล้วจะเปลี่ยนเป็นคนมาสนุกกันอีกไป โอ้ สนุกอ่ะ อุ้ยอะไรเขาตา โอ้น่ารักจังกอนวอนเอ้ยกอนวอนโกวอน โอ้ อ๋อดึงผ้าตกใจนึกว่าเลื่อนเอง โอ้ย ถอดกระโปรงไปอีกหนึ่งไป ไป ไป คนนี้สนุกมาก Shake it เอา shake it ค่ะจ้า สายแล้วนะเอาไงไปเปลี่ยนชุดเลย โอ้ไปเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนใหม่ ได้ไหมได้ไหมโอเคเลิศปะ โอ้ เอา โอ้ คิมลิบขยี้เสียง Shake it shake it เนี่ยการมีสมาชิกเยอะแล้วจบอะจบแบบนี้คือมันจะดู Impact มากทุกคนสำหรับตัวเหมียวหยกเอง จบแล้วสำหรับ LOONA นะจ๊ะทุกคน คือแบบดีใจมากที่แบบว่า LOONA ได้มาเขาเรียกอะไรได้มาแข่งในรอบนี้แล้วคือแบบ ใครหลายๆคนก็คือคงเห็นว่าแบบ LOONA เตรียมตัวขนาดไหนคือการแสดงเป็น musical เนี่ยมันยากนะทุกคนเพราะมันต้องแบบ คือมันต้องจำคือมันไม่ใช่แค่มาแสดงเต้นอย่างเดียวแล้วก็จำบท blocking เพลงอ่ะคือมันต้องมาแสดงแล้วคือแบบเดินเรื่องด้วยทุกคนการแสดงเป็น musical อ่ะมันต้องเดินเรื่องด้วย ซึ่งแบบสาวๆเดินเรื่องได้ดีเลยนะ คือมีการแบบว่าแบบนกผู้ชายอะไรอย่างงี้เนาะแล้วคือแบบก็เปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างงี้แบบ คืออย่าไปซึมอะไรกับการที่ผู้ชายไม่เลือกอะไรเงี้ยคือแบบแล้วมีการแบบถอดแว่นใช่ไหมถอดแว่นเปลี่ยนชุดอะไรต่างๆนานาแล้วคือไปแบบมา shake it ไป dance กันอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็มีการแบบเหมือน โกวอน โกวอนใช่ไหมวะกงวอนเออโกวอนใช่ไหม ชื่องงชื่อละเออแบบน้องต้องเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยคือแบบจะไปเต้นรำอะไรประมาณนี้เนาะเออมีการเปลี่ยนชุดมีการเลือกชุดไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนชุดโอ้น่ารักดีอะทุกคนคือมันสนุกมากเลยนะเว้ยแล้วโชว์คือแบบสนุกมากสาวๆทั้ง อิตาลีสาวๆทั้ง12คนน่ะ โชว์ออกมาได้ดีมากอะทุกคนคือแบบ เพลงทำออกมาคือยังคง mood ความเป็น Shake It เพราะเพลง Shake It เป็นเพลงซัมเมอร์เนาะเป็นเพลงที่สนุกเนาะสนุก ปนกลิ่นอายเซ็กซี่แต่ว่าสาวๆตัดกลิ่นความกลิ่นอายเซ็กซี่ออกไปเพราะว่า พับด้วยความเป็นอิตาลีซอนโยอะทุกคนแต่ละคนคือมีความน่ารักเป็นของตัวเองใช่ไหมก็ ใส่ความน่ารักลงไปใส่ความสนุกสนานลงไปในเพลงอย่างเงี้ยแล้วคือมันทำให้แบบสนุกมากดิฉันชอบมากแบบเป็น Shake It เวอร์ชันที่ฉันชอบมากเลยทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดู ต่อไปเป็น Brave Girls นะทุกคนซึ่ง Brave Girls ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเนาะเพราะว่าฮโยลินในรอบแรกฮโยลินได้ที่1ฮโยลินเลือกก่อนฮโยลินไปเลือกลูน่าอะไรอย่างงี้ก็คือก็ตัดสิทธิ์ไปแล้วอ่ะหนึ่งต่ออันดับ2ได้อูจูซอนยออูจูซอนยอเลือก BBG ที่ BBG ก็ จบแล้วก็อันดับ3เป็น BG ก็ไม่ได้เลือกใครต่อ ซึ่งก็เหลือแค่Kep1er กับ Brave Girls นะจ๊ะก็คือก็ทั้งสองวงก็เลยแลกเพลงกันเองนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่ง Brave Girls เอาเพลง Mask ของ Kep1er มาใช้ในการแข่งขันรอบนี้นั่นเองนะจ๊ะทุกคน ซึ่งเมียหยกบอกก่อนว่าเพลง Mask เมียหยกไม่ค่อยฟังไม่ได้ฟังเยอะขนาดนั้นไม่ได้จำ คือจำท่อนไม่ค่อยได้แต่แบบรู้ว่า เป็นเพลงที่ต่างจากวรดาพอสมควรเลย วรดาจะเป็นเพลงที่สนุกใช่ไหมแต่ Mask จะเป็นเพลงออกแนวแบบ เขาเรียกอะไร คือจะเป็นโชว์ performance ไม่ได้เน้นการร้องอะไรมากนะจ๊ะทุกคน แต่เป็นโชว์ performance แล้วก็ดนตรีก็จะมีความแปลกหูไปนิดนิดนึงนะจ๊ะสำหรับเพลง Mask นะจ๊ะทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Brave Girls จะทำเพลง Mask ออกมายังไงเนาะ ไปดูกันเลยจ้า หนึ่งสองสามไป มีเสียงครับ อ๋อ ใส่ปาร์ตี้หน้ากาก ใส่ความเป็น Brave Girl ดิสโก้เรโทร กลิ่น Brave Girls แรงมาก อันนี้ก็จะกึ่ง musical แต่ว่าไม่ได้มีเหมือน LOONA เนาะ จะเป็นเดินเรื่องในเพลงเลย เออพี่อึนจีเดินตาม beat เป๊ะเลย เสียงพี่มินยองนี่คือ เออ อะไรอะในมืออะดอกไม้เหรอ ไม่ใช่มันคือเพชร โอ้ขโมยของหนึ่ง เหมือนมาขโมยมาเหมือนมางานแล้วแบบเอามาเอาของปะใส่ขโมยของ แฟนคลับคือตรงนั้นคือแบบโยกมากเลย โอ้ เอาแล้ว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 มาแล้วมาแล้วไป โอ้ อ๋อ อุ้ยเบรกแดนดี ดนตรีดีมากดนตรีดีมาก ดนตรีออกแนว EDM ใช่ปะ คุณสู้ใส่หน้ากากลงแสงแบบโอ้ my god ว้าวมาก โปรยเงิน ขอหน่อยขอเงินค่ะ เลิศมาก แก เลิศมาก เลิศมาก Brave Girls ทำเพลงมาสของเคปโลกมาได้ดีมาก คือใส่ความเป็น Brave Girls ลงไปนั่นก็คือความ retro ต่างเรโทรใช่ไหมเออใส่ความเรโทรแต่แบบ โอ้มันดีมากอะทำออกมาดีมากแล้วคือ performance คือ ไม่น่าเบื่อเลยคือแบบดูตื่นตามากแล้วคือแบบ มันว้าวอะคือมันว้าวมากที่ Brave Girls ทำออกมาเนี่ยนะคือเพลงดูอะ คือไม่เหมือนรอบแรกอะเพราะรอบแรกคือมันยังแบบเฉยๆหน่อยใช่ไหมแบบบางท่อนเนาะแต่คืออันนี้คือเรียงมาดีมากแล้วคือแบบ คือการแสดงอะกับ แสดงกับเนื้อเพลงอะคือไปด้วยกันอยู่คือแบบการแบบ take off your mask แล้วคือแบบทั้งสี่คนก็คือถอดหน้ากากของตัวเองออกเลยใช่ไหมแล้วคือ story มันเหมือนว่าแบบ เหมือนเข้ามาในงานเต้นรำใส่หน้ากากแต่มาเอาของมาขโมยของมาขโมยเพชรสีน้ำเงินเออมาขโมยเพชรสีน้ำเงินมาขโมยสร้อยคอนู่นนี่นั่นแล้วคือมีมักเน่มีมักเน่เป็นคนแบบช่วยหลอกล่อเล่นมายากลต่างๆแล้วพี่มินยองก็ไปเอา เพชรมาอะไรเงี้ยแล้วคือตอนจบคือแบบฉันรวยฉันจะโปรยเงินทุกคนก็โปรยเงินออกมาแล้วคือแบบ มัน ความรวยอะเนาะพี่สาวเนาะความรวยอะเนาะโอ้แบบดีมากอะทุกคนแล้วคือ รอบนี้คือไม่ติใครเลยเพราะว่าดิฉันไม่ได้คาดหวังเลยใช่ไหมเพราะรอบนี้ฉันไม่ได้คาดหวังคือแต่ละคนจะแสดงเพลงของอีกวงหนึ่งนาในฉบับของตัวเองก็จะแบบเราจะดูว่าคือมันแสดงกันเป็นยังไงคือแล้วคือทุกคนในรอบนี้คือสามคนสามวงที่ออกมาคือดีมากคือแบบ แต่ละคนคือแสดงเสน่ห์ของตัวเองออกมาดีมากอะทุกคนโลดก็ตื่นเต้นรออีก3วงไม่ไหวแล้วเนาะแต่คือตัวอย่างคือพระเอกโรลินคือแบบนางแมวป่าเวอร์ <laughs> ฉันแบบรอดูอีก3วงไม่ไหวแล้วทุกคนไม่อยากให้ถึงวันพฤหัสหน้าเร็วๆมากก็ โอเค ก็จบกัน reaction Queendom EP 3 รอบที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะทุกคน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็ตอนนี้เมยกก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนเพราะหิวตอนนี้หิวมากนะจ๊ะทุกคนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับเมยกกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ไปปั่นวิวให้กับสาวๆ Queendom ด้วยนะจ๊ะทุกคนวิวมีความสำคัญในรอบสุดท้ายนะจ๊ะทุกคน ก็ไปบ๊ายบายแค่นี้แหละบ๊ายบาย